สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนแก้วกัณ ณ จันท์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปดูเงาะกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาเริ่มจะเข้าสีหรือยัง ก็มีบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดู จะมีต้นหนึ่งนะคะที่แบบเป็นดกอยู่ค่ะ เป็นเยอะ อันนี้ยังนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้เหมือนจะเพิ่งเริ่มเข้าเนื้อค่ะ นี่เรามาเจอทุเรียนหมอนทองด้วยนะคะ ต้นนี้ยังมีอยู่ค่ะ ก็น่าจะยังไม่แก่นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้เริ่มมีสีแดงให้เราเห็นแล้วนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนที่ป่าเงาะยุงก็จะเยอะๆหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ใกล้จะเก็บได้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเงาะสามสีนะคะ เรารอให้แดงกว่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บอันนี้นะคะ ก็น่าจะอีกสักสองสามอาทิตย์นะคะ ถึงจะเก็บได้ ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ